การนอนหลับสนิท การนอนเป็นเวลา การนอนพักผ่อนอย่างเพียงพอให้ได้จำนวนชั่วโมงที่เหมาะสม นอกจากจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นแล้วนะคะ ยังดีต่อสุขภาพหัวใจมากๆ การนอนน้อยเกินไปมากเกินไป การนอนกรน การนอนไม่หลับเนี่ยทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อภาวะหัวใจโตและโรคหัวใจอื่นๆ ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะ ถ้าเราไม่รีบแก้ไขพฤติกรรม ในคลิปนี้นะคะ เรามาดูกันว่าการที่เรานอนน้อยเกินไปมากเกินไป หรือนอนหลับไม่สนิทนอนหลับไม่ลึก มันทำร้ายหัวใจของเราเนี่ยได้อย่างไร เพื่อรับชมข้อมูลในการดูแลหัวใจและสุขภาพก่อนใครอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งช่องนี้ไว้นะคะ กรณีแรกค่ะ กรณีที่เรานอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงต่อคืนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก National Library of Medicine ถ้าเรานอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงเนี่ยจะส่งผลเสียต่อร่างกาย เพราะว่าสมองจะลดการหลั่งของสารเมลาโทนิน เป็นฮอร์โมนช่วยการนอนหลับ ซึ่งจะมีผลกระทบก็คือจะไปกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยให้ทำงานมากเกินไปทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันโลหิตสูงขึ้น เกิดภาวะดื้ออินซูลินได้ และนำไปสู่ความเสี่ยงที่จะเกิดหัวใจโตในที่สุด ข้อมูลจาก Frontier ค่ะ เขาระบุว่าการที่เรานอนน้อยเนี่ยจะส่งผลให้เกิดโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิด AF หรือ Afib ได้ โดยที่เกิดมากกว่าคนนอนหลับปกติเนี่ยถึง 10% และเกิดภาวะหัวใจอ่อนกำลังมากกว่าคนปกติเนี่ยถึง 13% ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตที่สูงขึ้น ข้อมูลนี้นะคะนี่เห็นด้วยเกิน 100% ค่ะ เพราะเป็นประสบการณ์ตรงของนี้เองเลย ย้ำเตือนนะคะ ผู้ป่วยโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ ทั้งที่เคยป่วยหรือที่เป็นอยู่ ควรจะนอนให้เพียงพอค่ะ ถ้านอนน้อยเนี่ยมันจะไปกระตุ้นโรคและอาการ ส่วนในกรณีที่มีการนอนมากกว่า 9 ชั่วโมงต่อวัน ตรงนี้ก็ทำให้เสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจได้เช่นกัน มีงานวิจัยจาก JAMA Internal Medicine นะคะเขาระบุว่าถ้าเราเนี่ยนอนมากกว่า 9 ชั่วโมงต่อคืนนะคะ จะเพิ่มความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ เพิ่มขึ้นถึง 38% กรณีต่อไปค่ะ กรณีที่นอนหลับไม่สนิทหลับไม่ลึกหรือนอนไม่หลับบ่อยๆ ตรงนี้จะทำให้ร่างกายไม่ได้ซ่อมแซมอย่างเต็มที่ มีข้อมูลจาก American Heart Association ระบุว่าการนอนไม่หลับการนอนหลับไม่สนิทหรือหลับไม่ลึกจะกระตุ้นหัวใจเนี่ยให้ทำงานหนักมากขึ้น ความดันโลหิตสูงขึ้น กระตุ้นให้มีไขมันและน้ำตาลเพิ่มมากขึ้น จะส่งผลให้เกิดการอักเสบต่างๆ ที่ในร่างกายเนี่ยค่ะเพิ่มมากขึ้นได้ทำให้การทำงานของหัวใจลดลง เส้นเลือดก็เสื่อมเร็วขึ้น ส่งผลต่อหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมอง และทำให้เกิดความดันโลหิตสูงมากกว่าคนปกติถึง 2 เท่า ถ้าเราให้ความสำคัญกับสุขภาพค่ะ เราจะยอมดูแลสุขภาพของเราทันทีโดยไม่มีข้อแม้ ถ้าใครมีกรรมพันธุ์ที่เสี่ยงจะเป็นโรคหัวใจนะคะ หรือว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นไขมัน ความดันเบาหวาน เสี่ยงหลอดเลือดหัวใจตีบ แล้วอยากที่จะทำให้สุขภาพหัวใจของเราเนี่ยแข็งแรงยิ่งขึ้น หรืออยากหาทางออก สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามนี้ได้เลยค่ะ
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับข้อมูลดีๆในการดูแลหัวใจ หรือถ้าอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ แอดไลน์มาคุยกับนี้ได้เลยค่ะ